ปุ่นพี่น้องครับผมดอกหวาน
โอ้ย
ป๊อดมึงนี่ไหม ป๊อดกิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง เก็บตั้งแต่ทั้งล่างนี่ไปครับผม ทั้งเท้งก็มีอยู่
เจอแบบ
อันตรายอยู่นั่นนี่ เอา ไอ้ที่เบิดแล้วทั้งเท้งนี่ เอา
ไปแล้วเจ้า
ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้กับพาขึ้นภูขึ้นโคกอีกคือเก่าครับผมมาลองเก็บผักหวานกับน้องแพงครับมื้อนี้ มื้อนี้
สวัสดีเจ้า
มาลองอีกโคกนึงนะครับผมเมื่อวานนี่ไปเกือบบ่ได้นะครับ อ่ะมาลองเบิ่งโคกนี่นะครับเนาะว่าสิหมานบ่
ไป
อ่ะติดตามรุ่นน้ำกันครับผม
เริ่มด้วยกันเจ้า
มื้อนี้บรรยากาศดีครับผมเนี่ย ครึมๆนะครับแดดยังบ่ทันได้ออกเลาะตามไร่เขานี่ไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นดอกนะครับผักหวาน ยอดก็กำลังเริ่ม บ่ทันได้หลายมีบ่
ยังกับตรงนี้ ไม่หลาย
หลายหลายเตี้ย
อุ้ยหลายเจ้า เฮ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้เต็มต้นเลย
อ่ะไปเบิ่งกันพี่น้องครับผม
อุ้ย
ไป
เต็มกิ่งเต็มง่าเลยเจ้า
อ่ะ เบิ่งกัน
น่ะ
อู้หลายแท้ว่ะ พุ่นพุ่นพี่น้องครับผมดอกหวาน
โอ้ย
ป๊อดมึงนี่ไหม ป๊อดกิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง อุ้ยมาแล้วบัดนี้เอา
สะออนต้น
เอาเดี๋ยวเริ่มเก็บตั้งแต่ทั้งล่างนี้ไปครับผม ทั้งเท้งก็มีอยู่ แต่ว่างานี่ดก เนี่ย เป็นดอกผักหวานตัวผู้นะครับผมหลายคนยังไม่เข้าใจเลยครับนะดอกอันนี้เขาที่ว่าติดลูกนะครับเขาที่ดอกแล้วก็ร่วงทิ้งนะครับ
ถ้าบานแล้วก็ร่วงไว้แล้วเจ้า
อ่ามันร่วงนะสังเกตง่ายดอกตัวผู้นี่เขาเกิดน้ำงาน้อยๆอย่างนี้ครับผมที่ว่าเป็นหน่วยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดน้ำงาน้อยๆอย่างนี้นี่เก็บรถเก็บไปกินเลยครับ
อืม
โอ้หลายเติบ เดี๋ยวต้องซอยกันเก็บนะครับต้นนี้ เดี๋ยวให้น้องแพงเก็บให้เบิ่งก่อน มองมันหลายๆนี่ อืมต้นนี้ยาวไว้เนาะ
ยาวแล้วแหละแต่ว่ายังบ่แก่นะดูจากลักษณะดอก
อืมยาวแล้ว ถ้าดอกตัวเมียนี่ที่เห็นเป็นเม็ดเขียวๆแล้วครับผม อันนี้บ่เป็นเม็ดเขียวๆเลย รอเวลาล่วงอย่างเดียว เก็บไปแกงแซ่บคือจังยอดนี่แหละครับผม หอมนะครับผักหวานป่าของแท้นี่แกงหอมแกงหวาน เอานั่งเก็บเอาเลยนะครับผม ถึงเทียงพูนนะครับผมต้องปีนขึ้นไปเอา ค่อยๆเล่มไปเรื่อยๆหมานแล้วครับหมานแต่เช้ามื้อนี้เมื่อวานนี่ย่างอ้อมโคกบ่ได้นะครับผม เกือบบ่ได้เนาะแต่ว่าก็ได้อยู่เมื่อวานนี่ก็ได้
เจ้า เกือบบ่ได้
เออมื้อนี้ขึ้นมาพอเลยนี่ ต้องจำต้นมันไว้นะครับที่เคยเป็นดอก ถ้าเขาบ่เก็บนี่เรียบร้อยแท้คนอื่นมาเก็บคือกันครับผม พวงดีขนาดต้นนี้ พูดอะเบิ่งงานนั่นโอ้ด
สะออนเนาะ
ปาดมองนี่ไง พูดอะ เป็นพวงเลยครับ
ที่ตกเขาก็เก็บเนาะ
ดอกผักหวานของป่าหากินยากพี่น้องครับผม เป็นส่วนน้อยนะครับที่มันจะเป็นดอก ให้เราได้เก็บกิน นี่ นะงามๆเก็บไปเรื่อยๆงานนี่บอกหลายเลย
เจอแบบนี้ก็บ่ค้านเนาะ
นั่งเก็บพร้อมสบายสบาย
สบาย <laughs>
ซอยกันเก็บครับบัดนี้ ค่อยๆเล่มไป งาเดียว ได้แกงแล้วพี่น้องครับผม เอางานี้บัดนี้ ค่อยเก็บค่อยเล่มพี่น้องครับผมลมกับ เย็นนะครับมื้อนี้ ไปเรื่อยๆมองนี่ก็ลายอยู่นั่นนี่ โอ้โชคดีเนาะ ขึ้นมาพอพอดี
เจ้า
นึกว่าจะมีคนเก็บก่อนนะครับผมย่างขึ้นมาต้นแรกห้อยคนเก็บไปแล้ว ต้นนี้เพิ่นไม่ได้ลงมาเบิ่ง ของกินบ้านเฮา เดี๋ยวจักหน่อยยอดเขากระโปงนะครับผม ดอกมันที่เป็นก่อน เอาละ โอ้หาแล้ว เนี่ย
ต้นเดียวนี่ หลายแล้วแหละ ใบต้นนี้หลาย
อืมลมแห้งเถอะวะมื้อนี้ โอ้ลม
ลมแห้งขนาด
ขึ้นมาทางเทิงนี่บ่ค่อยดกนะครับ แต่ว่าพอได้เล่มอยู่นี่ นี่มันเริ่มร่วงแล้วนะครับนี่ นี่ อันนี้เริ่ม นี่อันนี้เริ่มร่วงเบิดแล้วนี่ ยังบ่เบิดนะครับเก็บโดนเติบ เอา ไปที่เบิดแหละทั้งแท่งนี่ เอา
ไปแล้วเจ้า
นี่ครับผมลงมาแล้วได้อีกกำหนึ่ง เอาละ คุ้มค่าเลยต้นนี้นี่ครับผม อู้ ธรรมดา
นี่
นี่ โอ้มันมาแล้วต้นแรกของเขา
ต้นแรกก็มานะเจ้า
เอาเดี๋ยวไปต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวอยู่สูงๆหุ่นได้พอเบิดดอก
โอ้
ปล่อยมันไว้อ่ะ มาทางคนอื่นมาเก็บทีหลัง ไป เดี๋ยวไปต่อนะครับผม
ไล่ ไป
บรรยากาศก็กำลังดีเนาะลมเย็นๆครับผมมื้อนี้ อีกต้นหนึ่งครับ
โอ้ย ต้นนี้ก็หลายเจ้า
ดอกคือกัน
เนาะ ไปว้าว
อืมเนี่ย
โอเค
ที่ใกล้ๆกัน โอ้ หลายอยู่หลายอยู่เนี่ย
โอ้ นี่ปุ่นเจ้า
โอ้หุ่นงาหุ่นก็มี เอาเก็บครับผมบัดนี้
จะเหลืองตรงไหนเนาะ
โอ้กำลังงามๆกำลังพอดีเลยต้น มาได้จังหวะพอดี
บุแก่นะเจ้ากำลังอ่อนๆ ช่อใหญ่
ไอ้ตัวเขาบ่เก็บก่อน มีคนมาหาคือกันนะครับผม เล็มไปเรื่อยๆทีละ โอ้ลม นี่ครับ เฮ้ยถึงบ่ โอ้เอาบ่ถนัดครับผม
โอ้ยเอ็มเออทำงานนี่
อ๋อได้หลายแล้วนะครับผมมือนี้ ดวงทั้งล่างก็เก็บเอาครับผมเสียดาย นะ
ใส่แจงแล้ว
ต้นต้นนี้บ่ดกปานใดเนาะต้นที่สองนี่อ่ะเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม
เจ้า
คนละเลาะไปเรื่อยๆมื้อนี้บรรยากาศดี พูนต้นผักหวาน รู้สึกว่าต้นนี้เคยมีดอก มีบ่
เจ้า
มี นี่ต้นข้างหน้านี่ต้นหนึงนะครับผม เคยเป็นดอก ปีกายนี่เต็มต้นเลยครับดอกมัน ปีนี้ออกบ่ โอ้มีดิมซิม คือบ่ออกครับผม นี่ครับต้นนี้กำลังออกตุ่มๆครับผม ต้นนี้มันออกซ่า นี่ตุ่ม ตุ่มดอกมัน เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็ดกคือกันแต่ว่ามันออกที่หลังมู นะไปแวะเอาเบิ่งไว้ แทงอยู่พูนนะครับผม โอ้ต้นนี้กับบ่มีครับผม ผักหวานไม่ค่อยเป็นดอกนะครับปีนี้ปีกายนี่ดอกหลายต้น อันนี้นี่ไล่วี่แววครับผม อุตส่าห์ลงมาตั้งไกลนะครับต้นนี้อยู่ลุบๆนี่ครับผมกำลังเป็นตุ่ม ออกซ่าครับ นี่นี่ ตาดอกเขา เห็ดบด นี่อันนี้บ่แม่นพึ่งออกนะออกแต่โดนแล้วมันแห้ง เกิดมาเจอแดดเจอแรงนะครับผมก็เลยบ่ใหญ่ ดอกจุดก่อนมันเถาเบิด ต้นนี้ก็เก็บบ่ได้ครับผม น้อยโพด นี่ต้นนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเนี่ย ได้เก็บแท้ อ่ะยางหาจังใดก็บ่พออีกนะครับมันกำลัง แตกตาหน่อยๆเก็บบ่ทันได้ เดี๋ยวสิลงเขาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงครับแดดยังบ่ทันได้ออก ไปไปลงเขากลับบ้านครับผม <laughs> ทางลง เอาละครับผมลงภูมาแล้วครับ ก็คือสิได้ซ้ำนี่ครับผมมื้อนี้ได้ผักหวานดอกผักหวานอ่อน
เป็นดอกเจ้า
เอ้ยดอกอ่อนผักหวาน
ดอกอ่อน
อยู่สองต้นเนาะครับเนาะนี่ฮะ โอ้มื้อนี้ได้หลายกว่าทุกมื้อนะครับผมมื้อนี้ก็เกือบโลนะครับผมหรือว่า โอ้เกือบเกือบโลครับผมหลายเติบนะครับนี่ เอาหมานอยู่ครับผมสำหรับมื้อนี้ขึ้นไปพ่อต้นใหญ่พอดีครับผมดอกหลายนะครับเนาะก็เลยพอได้เก็บนะครับเนี่ย แกงกินแซ่บครับผมหอมหวานนะครับ หากินยากนะครับกินยากก็ดอกเพราะว่ามันบ่เป็นดอกทุกต้นเนาะเป็นดอกบางต้นนะครับ
เจ้าเป็นดอกบางต้นเจ้า
เป็นดอกตัวผู้นะครับเด้อเพิ่นสิบ่ติดลูกนะครับเดี๋ยวอีกบ่โดนเพิ่นก็ร่วงทิ้งเก็บไปกินได้เลยครับผม เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดการตามครับผมเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไหมครับผม เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์จังขึ้นมาเบิ่งใหม่มั้
เจ้า
สำหรับผู้นี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวได้กลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
นั่งเสมอยก่อนครับผม